สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel สวัสดี FC พี่น้องที่อยู่ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็กดติดตามให้กับช่องผมนะครับครับทุกคนครับ คลิปนี้นะผมก็จะมาพูดถึงเรื่องดราม่าของน้องธิดาลาวศรีวิไลนั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนาะผมก็ได้นำเสียงของอาจารย์ภูนะครับ ที่ได้มา พูดเกี่ยวกับที่มาที่ไปของน้องธิดาลาวนะครับ ว่าก็เจอดราม่าอะไรบ้าง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าที่จะเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าคนที่ดราม่านั้นไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เป็น บ้านเดียวกันนะครับ เป็นบ้านเดียวกันนะครับ ก็น่าจะเกิดไปในทางแนวอิจฉานั่นเองนะครับ ทุกคนนะ ก็เข้าใจนะครับ เข้าใจ อาจารย์ภูเนาะที่ได้ออกมา บอกนะครับ ที่ได้ออกมาบอกมากล่าวแบบนี้นะครับ ก็ นี่แหละครับทุกคนนะ มันมีอยู่จริงนะครับ <laughs> มันมีอยู่จริงนะครับ ทุกคนเนี่ย ก็ บางคนเนาะเป็นบางคนนะครับ มันเป็นบางคนนะของสปป.ลาวที่เขาบอกว่ามนุษย์ถ้ำเนี่ย ก็มันมีก็น่าจะเป็นการเกิดอคตินะครับ ทุกคน มันเป็นพวกมนุษย์ถ้ำกลุ่มเล็กๆของสปป.ลาวนะครับนะเป็นกลุ่มเล็กๆเท่านั้นทุกคนที่มีอคติกับประเทศไทย นะครับนะแต่คอมเมนต์เนี่ย มีอยู่จริงนะครับนะ ซึ่งช่องผมก็เคยโดนมาแล้วนะครับ เกี่ยวกับคอมเมนต์ของสปป.ลาวนะครับนะหลายๆคลิปเนาะที่ผมได้ทำที่ผ่านมาแล้วผมได้ทำเกี่ยวกับสปป.ลาวเนาะบางคนก็มาคอมเมนต์ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็เยอะแยะมากมายนะครับ นะแล้วก็ การที่นะครับเรื่องราวของน้องธิดาลาวนะครับที่ได้เอาที่มาร้องเพลงในประเทศไทยนะครับนะดราม่านี้ก็เป็นดราม่าเกี่ยวกับ ที่น้องเนี่ย ร้องเพลงไทยแล้วบอกว่าน้องเนี่ยขายชาติ นะครับนะ น้องเป็นคนสปป.ลาวนะครับ ได้มา ทำงานร่วมกับอาจารย์ภูนะครับ แล้วก็ มาเป็นลูกบุญธรรมของอาจารย์ภูเนาะแล้วก็มาร้องเพลงไทยว่างั้น หาว่าน้องนี่ขายชาติ หาว่าน้องขายชาติครับ เป็นเรื่องที่แบบไม่น่าเนาะ มันก็เป็นธรรมดาแล้วนะครับ นะแต่ว่าคอมเมนต์มีอยู่จริงนะครับทุกคนผมได้ไป หาดูนะผมตั้งแต่ ผมคุยเรื่องของน้องธิดาลาวนะครับธิดาลาว ผมก็ไปเข้าไปดูที่ ตามพวก ในโซเชียลเนาะในโซเชียลของ TikTok ของอะไรของอาจารย์ภูเท่านั้นนะครับทุกคน ก็ได้ไปเห็นคอมเมนต์เนี่ยโอ้หลายคอมเมนต์นะครับผมได้เลื่อนดูว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่า น้องเนี่ยจะเจอดราม่าจะมีคนมาด่าขนาดนี้ มัน บางคอมเมนต์ก็โอ้โหแบบ ด่าแบบ อะไรไม่รู้อะทุกคนนะที่แน่ๆนะครับ ที่ผมไปเห็นนะก็คือเรื่องที่อาจารย์ภูได้มา พูดนั่นแหละครับ ที่มีคนบ้านเดียวกันนะครับหาว่าน้องขายชาติ นะหาว่าน้อง ร้องเพลงไทยแล้วขายชาติ เรื่องนี้มันไม่น่าที่จะ เกิดขึ้นเลยนะครับนะก็ผมก็เลยมาทำคลิปนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละนะครับว่า อยากจะมา เนาะให้พี่น้อง FC ทั้งคนไทยและคนลาวนะครับก็ได้ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับน้องนะครับ ใครที่คอมเมนต์ลบๆคอมเมนต์ด่าน้องเนี่ยก็ฝาก FC นะครับพี่น้อง ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวเนี่ยไปตอบโต้หน่อยนะครับ <laughs> นะเหมือน ไม่ดีนะครับไม่ดีไม่ดี ปล่อยไปดีกว่าไม่ต้องไปตอบโต้ โอเคนะครับปล่อยไปดีกว่าเนาะไม่ต้องมาตอบโต้ดีกว่าก็ปล่อยเข้าไป แล้วแต่เวรแต่กรรมนะครับนะเรามาส่งแรงใจแรงเชียร์นะส่งกำลังใจให้กับน้องธิดาลาวดีกว่านะครับนะมันก็เป็นนั่นนะครับมันก็เป็นพวกมนุษย์ถ้ำนะครับมนุษย์ถ้ำกลุ่มเล็กๆที่สปป.ลาวที่มีความเกลียดชังที่มีอคติ กับประเทศไทย นะมันก็เลยที่จะปลุกปั่นเรื่องแบบนี้ให้พี่น้องทั้งสองฝั่งเนี่ยมาทะเลาะกันมาแบบอย่างนั้นกันนะครับนะ พี่น้องก็อย่าไปสนใจนะครับถ้าเห็นคอมเมนต์ ลบๆแบบนี้ก็ปล่อยไปนะครับเนาะก็ถือว่า เราก็ไม่ได้ไปอะไรเขาหรอกนะครับทุกคนมันเป็นความคิดของเขานะครับแต่อยากจะฝากพี่น้องนะครับก็ ฝากน้องธิดาลาวเนี่ย ไว้อ้อมอกอ้อมใจนะครับส่วน น้องธิดาลาวเนี่ยครับเข้ามาอยู่ประเทศไทยไม่ต้องห่วงครับตอนนี้เนี่ยน้องเขาได้อยู่อ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องชาวไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ แม้แต่คอมเมนต์เนี่ยเป็นกลุ่มเล็กๆเท่านั้นที่มาดงมาด่าน้องนะครับที่มาดราม่าน้องนะครับเรื่องขายชาติเนี่ยก็เป็นกลุ่มเล็กๆเท่านั้นนะแต่กลุ่มใหญ่ๆส่วนมากนะครับมาส่งกำลังใจมาเป็นกำลังใจคอย support น้องอยู่ตลอดเวลา พี่น้องชาวไทยแถบอีสานทั้งหมดตอนนี้มารุมมาตูมกันอยู่ที่น้องธิดาลาว และส่งเสริมน้องธิดาลาว ตอนนี้ อย่าว่าแต่แถบนั้นเลยครับ ตอนนี้นะครับ ภาคใต้ก็มีนะครับ ทุกคนพี่น้องฝั่งใต้ ก็มีความชื่นชอบเป็น FC น้องนะครับนะนี่ครับทุกคน สปป.ลาวน่าจะดีใจนะครับ พี่น้องฝั่งไทยให้การสนับสนุน เด็กสปป.ลาวที่มีความฝัน นะ น่าจะภูมิใจ นี่คือหนึ่งตัวแทนของพี่น้องสปป.ลาว ที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศลาว น่าภูมิใจนะครับ ไม่ใช่มาด่าน้องมาหาว่าน้องขายชงขายชาติ นะทุกคน นี่ทุกคนมา ไม่เชื่อ ก็มาฟังคอมเมนต์ดูนะครับสปป.ลาว พี่น้องสปป.ลาวนะครับ ว่าคนไทยพี่น้องคนไทยเนี่ยเขา support น้องมากแค่ไหน มาฟังคอมเมนต์ของพี่น้องชาวไทย ที่เขามีใจ นะครับ เป็น FC กับน้องธิดาลาวศรีวิไล ทุกคนมาฟังคอมเมนต์ นะครับ ตื้นตันใจมากๆเลย คอมเมนต์นี้นะครับนะ คอมเมนต์นี้นะเขาบอกว่า FC จากประเทศไทยนะครับ เสียงของน้องเนี่ยร้องดีมากๆนะครับ สักวันหนึ่งเนี่ยครูเพลงดีๆแต่งเพลงให้น้อง ร้อง และคงจะโด่งดังแน่นอน นะครับ ส่วนคอมเมนต์นี้นะครับ เขาบอกว่า ขอให้น้องเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับนะ ขอให้น้องประสบความสำเร็จด้วยจ้า จากใจคนไทยนะติดตามน้องมาตลอด อะไรเนี่ย MV ทุกเพลงที่น้องร้องที่น้องแสดง ชอบมากๆ สู้ๆ คนนี้เขาบอกว่า จากใจคนไทย คอย support น้องตลอดเวลา ส่วนคนลาวที่มาบอกน้องว่า น้องเนี่ยมาร้องเพลงไทยมาอยู่ที่ไทย แล้วว่าบอกว่าน้องลืมชาติ นั่นคือความคิดพวกลาวแดง บ้านเฮาเอิ้นว่าพวกบัวใต้ตม คนลาวเนี่ยรักชาติบางคนเอาอะไรนะ ไปชั่งกิโลขาย เอาลูกตัวเองไปชั่งกิโลขายให้กับคนจีน ส่วนตัวผมชอบน้องธิดาลาวมาก เสียงน้องของธิดาลาวเนี่ยมีเสน่ห์มากๆ เป็น FC น้องตลอดครับ เป็นกำลังใจให้น้องธิดาลาวนะครับ มาฟังคอมเมนต์ต่อมาครับทุกคนนะคอมเมนต์ต่อมา คนนี้เขาบอกว่า จากคนไทยครับ คนสปป.ลาวที่มีความคิดลบๆที่หาว่าน้องขายชาตินั่นคือพวกที่ไม่มีการศึกษาพวกที่ไม่อยู่ในถ้ำ พวกที่มีอคติกับคนไทยและประเทศไทย มันเป็นเพียงกลุ่มเล็กๆเท่านั้นอย่าไปสนใจเลยครับ ปล่อยเขาไปเถอะ คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า มั่นใจในความรู้ความสามารถของอาจารย์ภู อีกไม่ถึง3ปีคงมีวงดนตรีรับใช้ FC และแฟนเพลงได้นักร้อง2แผ่นดินศิลปิน2ฝั่งโขงของธิดาลาวศรีวิไล ชื่อนี้ติดปากนะครับธิดาลาวนักร้อง2ฝั่งโขง พี่น้องไทยลาว นะ คอมเมนต์ต่อมาเนาะคอมเมนต์ต่อมา คนนี้เขาบอกว่า อายุน้อยอายุน้องยังน้อยนะครับอายุยังน้อยมาก11ปียังต้องเรียนรู้อีกเยอะนะครับคนไทยเป็นกำลังใจให้เสมอขอให้ สำเร็จตามเป้าหมายครับพรสวรรค์บวกพรแสวงของน้องเนี่ยจะสำเร็จในอาชีพนักร้องแน่นอน ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆและคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจน้องด้วยนะครับนะ มาฟังคอมเมนต์ต่อมานะครับ คอมเมนต์ต่อมาเนี่ย ก็ จากใจคนไทยนะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัว น้องมีความตั้งใจในสิ่งที่น้องฝันรับรองอีกไม่นานนะครับน้องจะต้องประสบผลสำเร็จแน่นอนเพราะมีพรสวรรค์อยู่ในตัวน้องไม่ได้ ไอเสแสร้งเป็นธรรมชาติของตัวน้องอีกแบบนี้ไม่นานเราจะมีศิลปินไทย และลาวที่มีแฟนเพลงรู้จักทั้งสองประเทศสู้ๆเพื่อครอบครัว ถูกต้องนะครับนะนักร้องสองฝั่งโขง ไทยลาว ท่านจะได้พบกับ การแสดง ด้านหน้าเวทีหมอรำ ใครไลน์มาเนี่ย <laughs> พูดไปเฉยเลยครับทุกคน คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้เขาว่าคนไทยเนี่ยพร้อมดันน้องสุดๆไปเลยครับเด็กกตัญญูอย่างนี้ดังแน่นอนคนไทย FC อีหลาเด้อมาให้กำลังใจอาจารย์พูดแล้วก็น้องที่อีหลาธิดาลาวเด้อติดตามแล้วครับ เป็นไงล่ะ อีสานก็มาแล้วทีเนี้ยเอ้า คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้เขาว่าโอ้ เขาพิมพ์อะไรของเขาเนี่ยโอ้โหสลับไปหมดเลยนะครับคนนี้นะ จากใจคนไทยครับ ได้ฟังเสียงของน้องแล้วติดตามน้องเรียบร้อยกับครอบครัวศรีวิไลเป็นที่เรียบร้อยครับน้องเสียงดีเสียงเพราะมากครับ เพชรเม็ดงามช้างเผือกในป่าจากฝั่งแม่น้ำโขงแห่งสปป.ลาว เชื่อฝีมืออาจารย์ภูศรีวิไลครับที่จะช่วยผลักดันน้องให้ทำตามฝันของเด็กน้อยคนนี้สำเร็จครับผมจะติดตามผลงานของน้องตลอดไปนะครับ คนนี้เนี่ย มาอ่าน คอมเมนต์ของพี่น้องสปป.ลาวบ้างเนาะนะ แปลออกมาเราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ กำลังแปลนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับเน็ตผมจะช้าหน่อยครับนะ อ้าว มันก็ช้าเกินไปแล้วเนาะ นี่นะครับ ทำไมมันช้า อ่ะไม่เป็นไรครับ สาตาม มาดูคอมเมนต์คนนี้นะครับ พี่น้องคนไทยนะครับบอกว่า สอนน้องให้พูดภาษาอีสานภาษาลาวบ้านเฮาเป็นตัวของเจ้าของนะ อะไรเนี่ย ซีติซีเป็นตะเบิง ซีดีซีเป็นตะเบิงภาษาไทยพูดง่ายไปไหนก็พูดได้แต่เป็นตัวเองดีที่สุดน้องมักพี่ อุ๋งอิงพาน้องไปพี่อุ๋งอิงเยอะๆยิ่งกับ จะภาษาลาวภาษาอีสานเนี่ยก็ฟังออกหมดนะครับก็ฟังออกหมดแหละนะครับนะ คอมเมนต์พี่น้องสปป.ลาวก็ ตอนนี้ ช้าเกินนะครับ ช้าเกิน มันแปลไม่ได้ อ่ะ พี่น้องสปป.ลาวที่อยู่ต่างประเทศมีคอมเมนต์เหมือนกันนะครับ คนนี้เขาบอกว่าสบายดีครับผมเป็นคนลาวครับนะคนลาวต่างประเทศเป็น FC น้องอุ๋งอิงอ๋อ เอาใจช่วยนะขอให้น้อง ธิดาลาวได้มีโอกาสได้ขึ้นร้องคู่กับ ประกบน้องอุ๋งอิงเยอะๆนะครับไปไกลแน่นอนรับรองได้ผล 100% ก็ประมาณนี้นะครับคอมเมนต์ของพี่น้องนะ ชาวไทยที่คอยให้กำลังใจน้องเยอะมากๆนะครับแล้วก็ให้กำลังใจน้องเนี่ยมาตลอด นะครับ นะส่วนกลุ่มเล็กๆที่เราได้เอ่ยถึงนะครับที่หาว่าน้องขายจงขายชาติแล้วมาด่าน้องนั้นก็ เป็นกลุ่มเล็กๆนะครับนะไม่ต้องไปสนใจดีกว่าเนาะประมาณนี้นะครับเป็น ไม่แปลกนะครับที่จะมี คนอคติ นะครับที่จริงเขาไม่ได้อคติน้องหรอกเขาอคติประเทศไทย นะเขาก็เลยใช้นี่แหละความดังของน้องนี่แหละมาช่วย ปลุกปั่นนะให้คนไทยคนลาวเนี่ยเกลียดกัน ทะเลาะกัน นะครับก็ไม่แปลกนะครับไอ้พวกคนลาวที่มาคอมเมนต์เนี่ย ลบๆเนี่ย ก็ให้เข้าไปดูจากคนไทยที่ไปดังใน เป็นนักร้องอยู่ต่างประเทศนะเยอะแยะโลกทุกวันนี้เขาไปดวงจันทร์ ดาวอังคารกันแล้ว เขาต้องเปิดโลกกว้างบ้างไม่ใช่อยู่แต่ในกะลาน้องๆฝั่งลาวเนี่ยมาออกทีวีร้องเพลงในช่องทีวีไทยเยอะแยะมากมาย มันเป็นการยกระดับชีวิต ทำอย่างกับว่าประเทศลาวมีดีเด่นเลิศเลออะไร เลิศเลออะไรนะครับอันประเสริฐศรีไม่ต้องมาเปรียบกับประเทศไทยหรอก เปรียบกับประเทศอื่นในอาเซียนนี้เราน่าจะอยู่อันดับท้ายสุด นะ อันดับท้ายสุดให้น้องธิดาลาวสู้ๆอย่าไปแคร์อย่าไปสนใจกับพวกอยู่ ในกะลาวัตถุโบราณไดโนเสาร์เต่าล้านปี จากใจคนไทย เป็นไงครับทุกคนฮะอันนี้ว่าสวัสดีครับบ่าว จากภูศรีบ่าวภูศรีวิไล นะครับ ผมเชื่อว่าน้องจะโด่งดังแน่นอนจากใจสปป.ลาวนี่ครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับนะ ก็มา เอาจริงก็ มาทำคลิปนะ กว่า ที่จริงแล้วผมจะ ที่จริงแล้วเนี่ยผมไม่ได้ทำคลิปแนวนี้เนาะเป็นทำคลิปแนวอื่นนะครับแต่ว่าเรื่องราวของน้องธิดาลาวเนี่ยผมก็อยากจะสื่ออยากจะส่งเสริมนะผมก็เลยเฮ้ย น้องเขาเสียงดีนะครับเสียงเพราะนะครับนะผมน้องเขาน่ารักก็เลยมาเฮ้ย เอาเรื่องราวของน้องเนี่ยมาทำดีกว่านะครับผมก็ทำมาประมาณ 4-5 คลิปแล้วนะครับนะ 4-5 คลิปแล้วนะก็อยาก หลายๆคนก็มาคอมเมนต์นะครับหลังจากที่ได้ดูคลิปของผมแล้วนะก็บางคนก็ทำให้เขาพี่น้องฝั่งไทยลาวเนี่ย กลับมารักกันมากขึ้นนะครับ ผมไปเจอคอมเมนต์นะครับว่าคลิปของผมเนี่ยทำให้พี่น้องฝั่งลาวเนี่ย นะได้เห็นความจริงใจ ของพี่น้องชาวไทยที่แท้จริงนะครับ ว่าคนไทย ไม่ได้รักไม่ได้เกลียดไม่ได้อะไรพี่น้องสปป.ลาวเลยนะครับนะคอยที่จะ support ตลอดนะครับนะแล้วก็พี่น้องสปป.ลาวที่เป็นนักร้องมาร้องในรายการที่ประเทศไทยเนี่ยคนไทยเขาก็ ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับนะเป็นกำลังใจให้ทุกคน นักร้องสปป.ลาวนี่เยอะมากๆนะครับ นะแล้วก็ประมาณนี้นะครับนะก็ได้ถึงเวลาที่ผมจะต้องไปทำงานแล้วนะครับ นะ ลืมนะครับลืมสวัสดีตอนเช้าทุกคนด้วย <laughs> เวลาครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ภูครอบครัวศรีวิไลแล้วก็น้องธิดาลาว ศรีวิไลนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ โอ้ตะคริวกินเนี่ย เอาลืมปิดกล้อง